พาเดินชม มหกรรมรถยนต์ Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ล้ำหน้าโชว์พาเดินชม Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ดคลิปที่
ครับ
สาม ครับ
ยาวแล้วเราไปคลิปที่สามมาเลย
วันนี้ผมอยู่กับลองขับ by เอ นะครับ พี่เอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์จากกลางปี
ครับ
International นะครับ
ครับ
เราอยู่กันที่บูธอะไรครับพี่เอครับ
บูธ Toyota ครับ
Toyota
ต้องบอกว่าบูธนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบูธที่ใหญ่ แล้วก็มีไฮไลท์หลาย
อ่า
ๆ คัน เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นสั้น ๆ เลยว่าเริ่มมันพร้อมกันเลยว่าวันนี้ในกลุ่ม จี อาร์
อืม
หรือในตระกูลที่ Toyota ที่ตอนนี้ต้องบอกว่า GR Sport GR Sport วันนี้มีรถถึง สี่ รุ่น
สี่รุ่นให้ดูกัน
สี่รุ่นที่จะเด่น ๆ เลยให้ดูกัน สี่ รุ่นที่ทั้งหมดเนี่ยวันนี้เราเริ่มที่ที่บอกว่าเริ่มใน
อ่ะ
จี อาร์ คือเป็นเทรนด์สีแดง
ครับ
สีแดงหมดครับ
สีแดงหมดเลย
คันแรกตัวนี้คือ
นี่คือ
Hilux Revo
Hilux Revo GR Sport
จี อาร์ Sport ในเวอร์ชันขับเคลื่อน สี่ ล้อ
ครับผม
อ่ะฮะซึ่งเครื่องยนต์ตัวเครื่องยนต์คือตัวเดียวกับที่เป็น
นี่
top line ของ Revo
ครับ
สองร้อยสี่ แรงม้า
ในตระกูล จี อาร์ เนี่ยจะเป็นสีนี้หมดเลยคือสีแดงเข้ม
คือจริงๆจะบอกว่ามีมีหลายสี แต่ว่าแดงเนี่ยเป็นกิมมิคที่เขาใส่ขึ้นมาเพราะจริงๆสัญลักษณ์เขาเพราะว่าสัญลักษณ์โลโก้
อันนี้เป็นสีสัญลักษณ์เราเลย
GR Sport ถ้าเราดูโลโก้
อ่า
GR Sport นะครับ จะเป็นดำแดง
ครับ ดำแดง
นั่นคือเทรนที่เขาใช้เขาเลยปูว่าเดี๋ยวนี้เป็นสีแดงทั้งหมดเลยแต่กู
โอ้
จี อาร์ เนี่ยสี่คันเห็นสีแดงสีเดียวหมดครับโทนเดียว ซึ่งความพิเศษคันนี้
คือ
คือแรงม้าเครื่องยนต์เนี่ยสองร้อยสี่แรงม้าที่มากอยู่แล้ว แต่มาพร้อมกัน set up ให้มันตอบสนองได้ดีขึ้น
เขาทำอะไรกับเครื่องอ่ะเขาเพิ่มอะไรเข้าไป
จริง ๆ เครื่องตัวสเปค standard เหมือนกันแต่ว่าน่าจะ
อ๋อ
control ในเรื่องของกล่องให้การตอบสนองของเครื่องและเกียร์
อ๋อ จูนเพิ่มจูน
อ่าในสไตล์สปอร์ตขึ้นครับ
อ่า
แต่ที่สำคัญคือช่วงล่าง
อันนี้ จูนมาจากโรงงานเลย
และสำคัญคือช่วงล่างครับ
set up ให้มัน firm มากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ ช่วงล่างตรงนี้เป็น monotube โช้คอัพเปลี่ยนให้ม่
โอ
แล้วตัวสปริงหน้าเปลี่ยนใหม่เลย
โอ
จะไม่ใช่เวอร์ชั่นเดียวกับที่เป็น
้
Rocco Revo จะมีรุ่นหนึ่งเรียกว่า
อ่า
Rocco
ล็อกโคนี่นี่จอดตรงนั้นสีเขียว
อ่าฮะ คือ option ตัวนี้จะมากกว่า Rocco และ set เป็น feeling sport เพราะอันนี้ได้ลองขับแล้วคือ feeling จะต่างกับ Rocco Rocco จะนุ่มนุ่มเนียน
อืม
แต่อันเนี้ยขับโยนโค้งแบบแน่นหนึบ
อ่า หนึบ stiff
หนึบครับตัวนี้
อ่าเหนียวหนึบ
ในในมุมของความสปอร์ตต้องเลือกนี่
นี่ครับผม
เขาเขามาเด่นในด้านความสปอร์ต
โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ช่วงล่างใหม่แหนบหลังก็ใหม่แหนบหลังจะกลับมาใช้แหนบอีกชุดหนึ่ง
นี่ เบรกยังใหญ่เลยนี่
แล้วก็กิมมิคครับในทั้งถ้าดูดีนะ
เบรกเบรก จี อาร์
เบรกเนี่ยจะเป็นสีแดงทุกคันเลยใน GR Sport
เบรกจีอาร์ สีแดงนี่แล้ว
แล้วมีกิมมิคนะ
คาลิเปอร์ใหญ่ด้วย
ดูให้ดีในคาลิเปอร์เนี่ย
แทบไม่เห็นเลยมืดมืดจัด
จะมีเขียนว่าจี อาร์ จะมีเขียน จี อาร์ กิมมิคเล็กๆ คือที่ทาง Toyota ใส่ชุดเบรกอะชุดเดียวกับตัวรุ่นปกติแต่เขาทำเป็นสีแดง
ครับ
แล้วก็ใส่โลโก้
อืม
GR Sport นี่คือนี่คือกิมมิคที่ใส่
แต่ดูดีขึ้นมาเลยทันที
อ้าวดูนะเราดู แล้วที่สำคัญพี่ดวงไปดูตัวข้าง
อ่า
ดูข้างอีกคัน
ตัวต่อตัวที่สอง
ตัวที่ สอง อันนี้ก็คือ Hilux Revo GR Sport เหมือนกัน แต่เป็นเวอร์ชั่นขับ สอง ตัวเตี้ย
ตัวนี้รุ่นโหลดเตี้ย
สุดขับสองเลยครับขวัญใจพ่อบ้าน พ่อบ้าน
พ่อบ้านสายซิ่ง
ถูกต้องฮะอันนี้อันนี้อันนี้เอามากินธีมนี้เลย
พ่อบ้านสายซิ่ง ไม่เน้นบรรทุก
ด้วยตัวถังสี่ประตู
เน้นซิ่ง
ด้วยกิมมิคตัวถังสี่ประตู
ฮะ
พร้อมกับที่เรียกว่า body ในสไตล์ของ GR ก็ คือ
GR Sport มีโป่ง
โป่งล้อเนี่ยจะเหมือนกับตัว โฟร์ wheel
เออ
มันจะมีโป่งค่อนข้างมาก
แต่เนี่ยแต่ไม่มีนี่นะไม่มีไอตัวบังโคลนกิฟนะไม่มี
ครับ แต่ไม่มีต่างนิดนึงตรงนี้
อ่า
พื้นฐานมาจากรุ่นขับเคลื่อนสองล้อปกติจะทำให้มันกิมมิคมากขึ้นแต่บอกว่าอันเนี้ยเด่นเพราะเป็นครั้งแรกที่
นี่ครับ
Toyota ใส่เครื่องตัวเดียวกันนู้น
อ๋อใช้เครื่อง
เครื่องสองร้อยสี่แรงม้า
ได้เครื่องตัวเดียวกัน
เครื่อง สองจุดแปด ที่เป็นเครื่องท็อปสุดของ body นี้ของ Revo เอามาใส่ทำให้
เอ้ยโอ้โห
Hilux Revo คันนี้
ฮะ
มีแรงม้าทั้งสิ้นสองร้อยสี่แรงม้า
นี
เกียร์อัตโนมัติหก
่
speed และที่สำคัญครับมี
ฮะ
paddle shift นะ
ฮะ
พวงมาลัยมี paddle shift
นี่สปอร์ตเลย
ซึ่งปกติ Revo ไม่มี
ใช่ใช่
Revo ธรรมดาจะไม่มี paddle shift
สปอร์ตเลย
จะอยู่ในตัว Fortuner
โอ
แต่อันเนี้ย option เกียร์มี
้
paddle shift ที่พวงมาลัยต้องบอกงี้
นี่เพิ่มเพิ่ม boost หน่อยนะอ้วนจูเนอร์ remap นิดนึงนะโอ้โห
และกิมมิกอย่างเขาบอกกิมมิกอย่างหนึ่ง
ใส่กล่องนิดนึงไปไปไกลเลยคันนี้
ที่ต้องดูเบาะข้างในก็เปลี่ยน
ครับ
เบาะแบบสปอร์ตมีสัญลักษณ์ GR ซึ่งเบาะจะไม่เหมือนกับตัว Revo ปกติ
เรียกว่าซื้อไปเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไปแต่งอะไรเยอะแล้วได้อยู่นี่
ข้างในออปชันก็ถือว่ามีใส่จอให้ต่อ Apple CarPlay ได้นะฮะ
ฮ่าฮะโอ้ยทรงดีเลย
พวงมาลัยเบาะพวงมาลัยเป็นจุดเด่นหน้าปัดก็จะเป็นสไตล์ของ GR คือหน้าปัดจะเป็นขาวแดง หน้าปัดธีมทั้งหมดครับในตัว Revo GR Sport ทั้งหมดจะเป็นหน้าปัดขาวแดง
แต่ล้อเล็กไปนิดนึงอ่ะผมว่า
นั่นแหละจะบอกว่าสิ่งเดียวที่ที่ผมบอกยอมรับเลยว่าตั้งแต่รีวิวคันนี้มาแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งผมว่าน่าจะขัดใจคุณผู้ชมหลายอย่างคือ
เสียได้อย่างเดียวล้อล้อเล็กไปนิดนึง
เปลี่ยนล้อครับ คือถ้าถ้าเปลี่ยนล้อหาล้อที่ออปชั่นเนี่ย fitment ให้มันได้อะให้มันออฟเซ็ตมันออกมาอย่างนี้เนี่ย
อ่า อ่า
คันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคันนี้คันนี้สวยเลยเขาบอกว่าหาล้ออีกชุดหนึ่ง
สวยเลย อันนี้นี่ใส่ล้ออะไรมาให้เนี่ยเดี๋ยวนะ
ใส่ล้อขอบสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดเองแล้ว
ใส่สิบเจ็ดนะยางสองหนึ่งห้าถือว่าเป็นเป็น
คนซื้อรุ่นนี้ไปเนี่ยไปใส่สักยี่สิบแม็กสวยๆเต็มๆยางเต็มๆหน่อยสวยเลย
อ่า จริงๆจริงจะบอกว่าไม่ต้องไปมองอะไรใครไกลครับ
ครับ
ไปมองตัวเลเซอร์ข้างหลังเลยมองหน่อยคันนู้นล้อสวย
เออนี่ต้องล้ออย่างคันนี้
คันนู้นสวยแต่แต่คันนู้นไม่ได้แรงเท่าคันนี้แต่ล้อคันนู้นสวย
อ่าเนี่ย อ่าเครื่องสู้ไม่ได้
อ่าให้ดูเลยว่าเนี่ย
นี่แล้วเราแล้วเราวายหน่อย
Z Edition ในเวอร์ชัน Revo Z Edition ที่เป็นเลเซอร์เนี่ยตัวนู้นล้อสวยครับ
รีโวรีโวเขามีหลายรุ่นจัดนะ
โอ้ยหลายรุ่นครับ
เออนะฮะเยอะมาก
อ่ะเราดูไล่ถัดไปถัดไป
มาครับต่อครับ
แดงถัดไปหนึ่งคัน
อยู่กับ GR Sport นะครับสีแดงเหมือนเช่นเคยนี่คือ Fortuner
เพราะเรากำลังดู Fortuner ในเวอร์ชัน GR Sport หลายหลายคนจะคุ้น Fortuner ใน Legender ด้านนู้นถ้าหันขวาไป
ครับ
Legender สีขาว
Legender
นั่นคือรุ่นมาตรฐานที่เราเห็นแล้วแต่นี่คือรุ่นล่าสุดที่เป็นเวอร์ชันสปอร์ต
ครับ อ่านี่นี่เดี๋ยวให้ดู Legender นิดนึง
ช่วงล่างเซตใหม่
ฟ้าบนี่โอเค่
อา
ครับผม
คันนี้จะต่างในเรื่องของช่วงล่างช่วงล่างเซตใหม่คือเขาเซตให้มันหนึบมากขึ้น
ใส่อะไรเข้าไปครับ ก็ยังเป็น
coil spring เหมือนเดิมครับ ช่วงล่างพื้นฐาน base เดียวกับรีเจนเนอร์ทุกอย่างแต่แต่เปลี่ยนชุด
คอสปริงเหมือนเดิม แบบเดียวกัน
coil spring ชุดโช้คใหม่
ปรับค่า K ค่าอะไรใหม่นะใส่วาล์วโช้คใหม่อ่านะฮะ
ใช่ครับ บัม rebound ใหม่นะฮะและที่สำคัญคือกิมมิคเรารู้ที่นะเบรกนะฮะเหมือนเดิมแต่สีทำสีแดง
ครับผม อ่าสีแดงใส่โลโก้จี
สีแดงแล้วไม่ถ้าดูดิมีโลโก้ด้วย
อาร์ เข้าไป มีโลโก้ จี อาร์
คือคือใส่โลโก้หมดอะข้างหน้าก็เป็นนะใส่โลโก้
อ่าอ่า
เป็นกิมมิคเป็นกิมมิค
สวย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 
เบาะข้างในก็จะเป็นจุดเด่นเบาะจะมีปั๊ม จี อาร์ เบาะจะเป็นผ้าเรียกผ้ากำมะหยี่ในสไตล์เหมือน Alcantara ถ้าเราดูเนื้อเบาะนะดูเนื้อเบาะจะเห็นว่าจะมีการเดินด้ายแดงและเป็นหนังเรียบกับหนังที่เป็นเหมือนกำมะหยี่
นี่ อ่า มีหนังสลับกับหนังอาคันทาร่าอ่า
อ่า แล้วก็พร้อมโลโก้หัวหมอนที่เขียนว่า จี อาร์
โอ้นี่นี่สวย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 
ไฮไลท์ก็คือนี่อันนี้คือที่ทาง Toyota ได้การทำการเปิดตัวมาก่อนหน้านี้แต่วันนี้จริงๆธีมที่เปิดมาทั้งหมดเนี่ยจะบอกว่าเป็นการทำให้มันครบลาย
ครับ ครับ
จี อาร์ เพราะว่าเราเห็นตอนนี้จะเป็น line line up ของ เอส ยู วี และ line up ของกระบะ
อืม ครับ
แต่จริงๆเราอย่าลืมว่าณปัจจุบันมีรุ่นหนึ่งที่ขายดีของ Toyota อยู่แต่มีคนถามว่าเมื่อไหร่จะมีรุ่นพิเศษ
ครับผม นี่
เรากำลังจะไปดูคันในกลุ่มนี้เป็นคันล่าสุด ดาวเด่นของงานวันนี้เลยคือ
เป็น เป็นซีดาน
Toyota Colora Cross ในเวอร์ชัน GR Sport
เฮ้ยสวยมาก
แต่งใหม่ อันนี้จริงบอกว่าเนี่ยเห็นผมก็เห็นครั้งแรกนะในงาน เพราะนี่คือรถที่เปิดตัวคันครั้งแรกในงาน
เหรอเพิ่งเปิดเลยครับ
เพิ่งเปิดครับ วันนี้เปิดตัวนี้แหละ
เฮ้ยสวยอ่ะ
นี่คือดาวเด่นที่เพิ่งเปิดเลยครับ
Cross GR Sport อือหือ
ซึ่งวันนี้รถจอดจะเห็นว่ามีสองสีคือสีแดงอันนี้ที่จอดโชว์แล้วก็บนเวทีจะมีสีขาวอีกหนึ่งคัน แต่วันนี้ธีมธีมแดงสำหรับ Colora Cross GR Sport
มีอะไรพิเศษไหมครับคันนี้
จริงๆจะบอกว่าชุดแต่ง ถ้าดูให้ดีนะกระจังหน้า
ก็เป็นชุดแต่ง
ชุดกระจังหน้า กระจังหน้าเปลี่ยนไป
อ่า
กระจังหน้าเปลี่ยนไปกันชนหน้า
อ่า
สปอร์ตขึ้น
นี่คือเขาเอารุ่นซันรูฟมาทำ
ใช่ครับ และหลังคาดำนี่คือรุ่นท็อปอะจริงๆผมเป็นรุ่นท็อปใส่ option ขึ้นไป
อ่า ก็คือ Cross ตัวท็อป
ใช่ครับ
อ่ามาใส่เป็น GR Sport
Cross ในเวอร์ชันไฮบริดตัวท็อปแต่เติมบุคลิกให้มันดูสปอร์ตขึ้นเฉี่ยวขึ้น
นะ ตอนตอน Cross ก็มีสีแดงคล้ายๆอย่างนี้เนาะ
แต่ไม่มีหลังคาดำ
ไม่รู้แดงเดียวกันเปล่า
คนละแดงคนละแดง
คนละแดงนะแต่คือคนคนที่ขับ
คนละแดง
Cross สีแดงอ่ะเห็นตัวนี้แล้วจะแอบเสียดายนิดนึงแม่ตามหลังมาไม่กี่เดือน
เวอร์ชันเวอร์ชันเต็มเขาบอกเนี่ยถึงบอกว่าในเวอร์ชันนี้เขาทำในกิมมิกเนี่ยหลังคาดำหลังคาดำไม่ใช่หลังคาหลังคาดำต่อคนจะถามว่าเป็นสติ๊กเกอร์หรือพ่นสี
นะ อ่า
แต่นี่คือทำสี
สีเลย
นี่คือสีเลย นี่คือความพิเศษของรุ่นล่าสุดที่ Toyota เปิดในงาน Motor Expo ครั้งที่สามสิบแปด
ครับผม
ครั้งนี้
นี่คันอื่นๆก็รุ่นปกติเนาะเราเราเราไม่ได้พาดูนะครับ
รุ่นปกติครับ ด้านด้านนู้นจะมี
เดี๋ยวคลิปจะยาว
โตต้าในกลุ่มที่เป็นชุดแต่ง Modellista ชุดแต่งจะมีตั้งแต่คัมรี่
อ๋อ อ่า
Fortuner แล้วก็
ครับ
Colora Cross ตัวนี้มีชุดแต่งอีกรุ่นหนึ่งแต่ไม่ได้ธีมคนละธีมกันนี้
นี่
อันนั้นเป็นธีมชุดแต่ง
อ่า
Modellista เป็นแบรนด์เขาเรียกเป็นแบรนด์ชุดแต่งแบรนด์ย่อยอีกแบรนด์หนึ่งของโตโยต้าซึ่งแบรนด์นี้ลิขสิทธิ์มาจากญี่ปุ่น
นี่เสียดาย
ถ้าคนที่ดู
เสียดายนะน่าน่าจะมีล็อตสองนะ จี อาร์ Yaris
ต้องบอกว่า
น่าจะมีล็อตสองนะ
ต้องต้องรอดูเพราะว่าล่าสุดเนี่ย Toyota เปิดในตระกูลยาริสเนี่ยจะเป็นยาริสในตัวในประเทศ
อ๋อ
ตัวในประเทศแต่เป็นยาริสนะ X Urban
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวแรลลี่
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวแรลลี่ตัวแรลลี่นั่นเป็นเขาได้เมืองไทยเราได้สองร้อยกว่าคัน
อ่า สองร้อยคันแต่เขาบอกว่าเหลือถึงเมืองไทยจริงๆอ่ะร้อยห้าสิบคันอีกห้าสิบคันเนี่ย
แต่แต่ แต่จะบอกว่ามันเป็นรถที่มันเป็นรถที่โดดเด่นมากนะเพราะว่าใครบอกว่าเป็นรถหายากผม
ไปอยู่ไหน
ผมไปเดินเล่นอยู่แถวแถว
ตอนนี้
rest area ผมเจอหลายคันมากเลย
ตอนนี้มีสองร้อยห้าสิบคันแล้วในเมืองไทยเป็นรถนำเข้าอีกห้าสิบคัน
อ่า
<laughs> เป็น grey market เอาเข้ามา
นั่นแหละครับก็ต้องบอกว่าตัวตัวนั้นนั่นถือว่าฮอตมากในยาริส GR Sport นะ
ครับ
นี่คือตระกูล GR Sport ทั้งหมดแต่นอกจากนี้
ครับ
Toyota ยังมีหลาย ๆ รุ่นให้ผู้ชมมาดูในงานเนี่ยจะมีไม่ว่าจะเป็นในรุ่นของตระกูลยาริสปกติ X Urban อยู่ข้างหลังตรงนู้นนะ
ครับ ครับ
Fortuner ออนที่สำคัญเนี่ย เราพูดถึง GR Sport แล้วเนี่ยผมว่าหลาย ๆ คนไม่พูดนะรถอาจจะไม่ได้ใหม่แต่แต่ต้องเป็นรถที่เป็นจุดจุดกำเนิดของ
อืม
GR Sport
ตัวไหนตัวไหน
Toyota Supra
ซูอ๋อ
Supra สีแดง
Supra จี อาร์
จี อาร์ อันนี้คือตัวเด่น
ข้างในข้างในโอ้อยู่ไกลหน่อย
ผมว่าถ้าเราข้ามตัวนี้ไปไม่ได้
มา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 
ซึ่งเมื่อกี้ผมอุบเอาไว้คือผมไม่ได้บอกพี่ตีคือให้มาดู Supra แต่เมื่อกี้พี่ตีพูดถึงอยู่ตลอดเลยคือ
นี่ตัวนี้ชอบ
Yaris จี อาร์
ชอบมากชอบมากเป็นรถที่น่าขับมาก
อันนี้คือที่เราพูดกันแหละครับว่าในประเทศไทยมีสองร้อยกว่าคันเท่านั้นอ่านี่นี่คือ
อ่าตอนนี้สองร้อยห้าสิบแล้ว
นี่คือ นี่คือดาวเด่นอีกหนึ่งคันต้องบอกว่าในการที่เราจะมองภาพลักษณ์ของเวอร์ชั่นของเรียกว่า
ขับดีมาก
Toyota Gazoo Racing เนี่ยหรือ GR Sport เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนี่คือนี่คือเรียกว่าจุดกำเนิดของ
ฮะ ครับ ตอนแรกไอ้สัญลักษณ์กระสู้เนี่ยนะฮะ
อ่า
กระสู้เนี่ยตอนแรกผมผมคิดว่ามันเป็นชื่อของทีมแข่งที่ตั้งขึ้นมาเลย
จริงๆมันมาจากทีมแข่ง
ไม่ ลึกกว่าทีมแข่งอีกมันคือร้านขายรถมือสองที่ดังมากๆในเมืองนอกครับไม่รู้อยู่ในอังกฤษหรืออเมริกามันเป็นศูนย์ขายรถยนต์มือสองที่ใหญ่มากๆแล้วก็ขายรถญี่ปุ่นเขาเลยถึงเอาเงินจากตรงนั้นมาตั้งเป็นทีมกระสู้ขึ้นมา
อ่า นั่นแหละครับ น่าจุดกำเนิดจุดกำเนิดนะแต่ตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยคือเป็นแบรนด์มอเตอร์สปอร์ตหลักของ
<laughs>
Toyota อันนี้ก็ต้องบอกว่านี่คือการกลับมาของของ Supra Supra คนจะคุ้น เจ แซด เอ เจ็ดสิบ
อันนี้ยังเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันกับ แซด สี่ ป่ะ
ถูกต้องครับ
อ่า
แต่ต้องบอกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เขาร่วมกันเขาร่วมกันกับ บี เอ็ม ในการผลิต บี เอ็ม จะผลิตรถในตระกูลเปิดประทุนเป็น roadster เปิดประทุน
แล้วมีมีไอ้นั่นด้วยนี่ บี อาร์ แซด ด้วยอันนั้นแพลตฟอร์มเดียวกันปะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่โคลานโคลานครับอันนั้นอีกตระกูลหนึ่ง
คนละอันเหรอ อันนั้นแปดหก
นั้นแปดหกนั้นทำร่วมกับ
อ๋อนั่นจีทีแปดหก
ทำร่วมกับซูบารุ
อ่าซูบารุ
แยก บี อาร์ แซด กับแปดหกจี
อ๋
ที แปดหก
อถ้าเป็น Supra จะเป็น บี เอ็ม
ใช่ครับอันนี้ทำกับ
อ่า
บี เอ็ม ทำกับ บี เอ็ม เนี่ยจะมาได้ได้มาสองตัวก็คือเปิดประทุนคุณไปเลือก บี เอ็ม แซด สี่แต่ถ้าคุณต้องการ
ครับ
feel ที่เป็นคูเป้ เขาเขาจะแยกกันเลย
เครื่องเครื่องใช้ของใคร
แล้ว เครื่องก็ บี เอ็ม เป็นผู้ผลิต Toyota เทคโนโลยีกับ
บี เอ็ม
บี เอ็ม ร่วมกัน
อ่าเครื่องเครื่อง บี เอ็ม ผลิตแต่แปะโลโก้ Toyota อ่าเห็นไหม
ร่วมกันแต่แต่ setup ไม่เหมือนนะ
<laughs> ไม่เหมือนอีก
จากคนที่ได้ลองเขาบอกยังไม่มีโอกาสได้ลองขับแต่มีเพื่อนๆได้ลองขับเขาบอก
ฮะ เขาบอกว่าอะไร
setup เนี่ยต่างกับ แซด สี่ จี๊ดจ๊าดกว่า
จี๊ดจ๊าดกว่าอีกอืม
คือ แซด สี่ ก็จี๊ดจ๊าดแล้ว แซด สี่ เป็นรถตูดไวมากแล้ว
ใช่ครับ
แต่คันนี้เขาบอกว่ายิ่งกว่าเครื่องยนต์
ส่ง
สาม ร้อยแปดสิบเจ็ดแรงม้า
ทรงมันแบบว่าแหม ขับมันมากๆรถอย่างนี้อย่างนี้ยังถือว่าเป็น roadster ป่ะครับ
จริงๆอยู่ในคลาส roadster
อ่าก็ถือว่าเป็นรถ roadster ชนิดหนึ่ง
คือต้องบอกว่ามันก้ำกึ่งคือ Toyota ทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นทำเนียบไปซุปเปอร์คาร์แบบนิสสัน
อ่า
นิสสันอาจจะบอกว่าสมัยก่อนถ้าเรานับ Supra Skyline จะอยู่คลาสเดียวอาร์เอ็กซ์เซเว่น
อาจจะเป็นซุปเปอร์คาร์
จะเป็นจะเป็น sport car sport car ญี่ปุ่นที่เทียบชั้นเกือบเกือบจะขึ้นซุปเปอร์คาร์แล้ว
อ่า อ่า sport production
อ่าแต่พอตอนนี้ทางนิสสันเนี่ยเปิดแบรนด์นิสสันกับ Honda
อืม
เปิดแบรนด์ขึ้นไปในกลุ่มซุปเปอร์คาร์ เอ็น เอส เอ็กซ์ ใหม่หรือนิสสันสกายไลน์
ครับ ครับ
จะไปอยู่เทียบระดับอ่า nine one one
อืม
อ่าเก้าหนึ่งหนึ่งของพอร์ตเนี่ยเทียบแบบนู้นแต่
ครับ
Toyota เปิดตัวนี้เขาบอกว่ามันจับต้องง่ายขึ้น
อื
คือราคาเนี่ยห้าล้านกว่าบาทห้าล้านสองซึ่งมันจะไม่เหมือนกับที่ต้องไปบอกว่าถ้าจะซื้อสกายไลน์สกายไลน์ต้องมีสิบกว่าล้าน
ม ครับ อืม นี่
ราคาต่างกันเยอะอันนี้คนจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นในราคาที่จับต้องง่ายและแต่ความดิบความสปอร์ตเนี่ย
ใช่ ไม่น้อยกว่ากัน
โอ้รถท้ายสั้นๆอย่างนี้เกือบสี่ร้อยม้า
สามร้อยแปดสิบกว่าม้า เออ
ไม่ธรรมดาครับ
อันนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วขับขับดีๆก็อาจจะปิ้นได้ <laughs> ขับไม่ดีอาจจะปิ้นได้
จริงจริงๆบอกว่าเท่าที่เคยขับตัว แซด สี่ ซี โฟร์ เนี่ย
อ่า
ทุกยูเทิร์นนะกดเร่งก็ก็ตูดว่าทุกยูเทิร์น <laughs> ต้องขับนั้น
เวลายูเทิร์นต้องระวังอย่าใจร้อน
ใช่ครับเป็นรถที่กดแล้ว
นะฮะ หันหน้ามาอีกทีนึงอยู่บนฟุตบาทแล้วอ่ะ
สลิปตลอด <laughs> อ่ะเนี่ยแหละครับมาดูมาดูในกิมมิค
อ่ะงั้นโตโยต้าให้ดูประมาณนี้
อ่ะครับนี่คือตัวตั้งงาน
ทั้งหมดนี้คือบูธ Toyota ครับ
ครับ
คลิปเกี่ยวกับ Motor Expo ในครั้งนี้นะครับจะไม่ได้มีแค่คลิปนี้นะครับติดตามคลิปอื่นด้วยนะครับ
ล้ำหน้าโชว์